White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม วาริดาคอตเทจ พัทยาใต้ กลิ่นไอแห่งคันทรี มนต์เสน่ห์ในคอตเทจ
พบความวิเศษอีกมากกับแบรนด์อิต้าทาง เฟซบุ๊ก ไอ วัก อี ที ที เอ
ชุดเด็กน่ารักสมวัย ชุดผู้ใหญ่เรียบหรูดูดี นัสนีนช็อป ร้านอาหารระเบียงบัง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก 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 ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า
อ้าวไอคนที่อยู่ข้างนอกนะเรียกแขกเข้ามาซิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อ๋อนี่บังฟาริดนี่อ๋อลอฮ์เป็นไงล่ะฮะ
เออสบายดีนะสบายดีสบายดีนะจ๊ะสบายดี
โอ้โห นี่ลมอะไรหอบมาถึงบ้านฉันเนี่ยฮะนานๆจะมาทีเนี่ยคิดถึงมากเลยเนี่ย
เออ ไอ้ก็ลมเมื่อคืนเนี่ยสิที่เราคุยกันไว้ไง
เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนเนี่ยฉันก็คุยไว้หลายเจ้านะ อ๋ออ๋อ
หลายหลายหลายเจ้าเลยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อฉัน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 หมายถึงว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันคุยกับเพื่อนหลายคน
อ๋อ
พอดีฉันน่ะเป็นคนกว้างขวางใหญ่โตใครๆก็รู้จักเพื่อนก็เลยเยอะแยะไปหมด
ดีดีเลยนี่นี่นี่แนะนำให้รู้จักนี่อามาดรุ่นน้องฉันเออ
แล้วนี่มาทำไมเนี่ยมาแล้วก็วันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า อ๋อ
แล้วก็นู่นชาคิดเป็นไงล่ะหน่วยก้านดีไหมล่ะ
โอ้โหรูปร่างหน้าตาดีนี่เนอะ
เออ ชาคิดเอ้ย แนะนำตัวให้ลุงเขารู้จักหน่อยสิ
อืมไหนชื่ออะไร
เอ่อผมผมชื่อชากิดครับจบจากคณะอุซูลุดดีนมหาลัยมะดีนะห์ครับ
อื ม อืม
กะว่าถ้าเกิดว่าอืมนิกาเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะต่อปริญญาโทเลยครับ
ทำโทต่อ
อ๋อจบมาดีนะ
เก่งเก่ง
ครับ
จบศาสนาเหรอ
จ้า
ใช่ครับ
อืม
ศาสนาเป๊ะ
เหรอ
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยทำงานทำการอะไรล่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ฝึกสอนที่โรงเรียนของน้าได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับผม
อ๋อสอนโรงเรียนบางฟาริดก็แสดงว่าเป็นครูศาสนาเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ย
แล้ว
แล้วอย่างนี้เนี่ยเงินเดือนมาจากกี่ตังค์ล่ะเนี่ย อ๋ออ๋อคือคืออย่างนี้คือคือชื่อฉันหมายความว่าอุตส่าห์ไปลงไปเรียนถึงประเทศอาหรับมันก็เสียดายภาษาน่ะนะ
อ๋อ
นี่ ถ้าหากว่าไปเป็นล่ามโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะฉันรู้มานะว่าได้เดือนละหลายหมื่นเลยนะ
ยังไงล่ะ เหรอ
เออสนใจไหมล่ะไปเป็นล่ามนะจะได้ตังค์เยอะๆหน่อย
เออ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าไอ้พอดีไอ้หลานฉันเนี่ยมันก็เป็นวัยที่สมกับการที่จะมีคู่ครองแล้วแหละ
อืม อืมอืม
เออแล้วฉันก็เห็นว่า ลูกสาวบางดี้เนี่ยเออฮาวา
อืมอืม
เขาว่าน่ารักนิสัยดีอืมก็เลยอยากจะมาสู่ขอตกแต่งกันเป็นทองแผ่นเดียวกันน่ะ
อืมไอเรื่องนั้นน่ะนะฝ่ายฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้รังเกียจอะไรหรอกแต่ยังไงเดี๋ยวฉันขอตรวจสอบข้อมูลหน่อยนะ
อืม เอาเลยจ้ะได้
ฟาอิสส่งแฟ้มมา
ว่าป่า
ฉันขอเวลาตรวจสอบนิดนึงนะ
มีมีมีแฟ้ม
เดี๋ยวตรวจสอบรายชื่อกันสักหน่อย อะไรเนี่ยรอชีดี ลาฮัตอามีเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลานบังเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชากีดชากีด
อ๋อชากีดนะ
นี่ไงเนี่ยอันดับที่ร้อยเจ็ดเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูรูปก่อนว่ามันเหมือนตัวจริงหรือเปล่า โอ้โห ใช่เลยใช่เลยหล่อเหมือนตัวจริงอย่างนี้แหละอุ้ยใช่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  อืม ฮ่า นี่ เท่าที่นักสืบของฉันเนี่ยได้รายงานคุณสมบัติมาเนี่ยนะ
อืม
มีนักสืบ
ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะ
ใช่ใช่
ผ่านเกณฑ์ในระดับดีซะด้วย และยิ่งนามสกุลดังขนาดนี้เนี่ยฉันเองก็อยากจะดองด้วย
ดีแล้วเราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน เรือล่มในหนองอ่ะทองมันจะไปไหนเสีย
อืม ที่ผ่านมานะ น้องสาวผมเนี่ยก็มีคนมาขอตลอด แต่ที่ต้องล่าถอยไปเนี่ยก็เพราะว่าสู้กับทางเงื่อนไขของเราไม่ได้อะ
เงื่อนไข คือเงื่อนไขอะไรล่ะครับคือ ขอแค่ผมได้นิกากับมุสลิมะที่ดีๆเนี่ยผมว่าเงื่อนไขไหนผมก็น่าจะสู้หมดนะครับ
สู้หมดทุกเงื่อนไขเหรอ
ใช่ครับ
อืม
เออ ไอ้เงื่อนไขที่ป๋าตั้งเอาไว้เนี่ยอาจจะไม่พอก็ได้นี่ฟาอิด ไปถามฮาวาสิไปว่ายังมีเงื่อนไขอะไรอีกหรือเปล่าจะได้มาบอกเขาให้หมดไป พูดก็พูดเถอะนะ บ้านฉันเนี่ยมันตระกูลเก่าตระกูลแก่จะแต่งงานลูกสาวทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าสมหน้าสมตาของฉันหน่อย นี่ แต่ก็เห็นว่าบังเนี่ยเป็นคนกันเองนะ
ใช่ใช่ใช
เอองั้นฉันเนี่ยก็จะเรียกมาฮัดราคาพิเศษพิเศษคนกันเองละกัน
่
นะฉันเอาแค่เงินห้าล้านทองห้าสิบพอละ
หา
ฮะ เงินห้าล้าน
ทองห้าสิบเงินห้าล้านทองห้าสิบ
เงินห้าล้านทองห้าสิบ
มันไม่เป็นการเรียกที่หนักมือไปหน่อยเหรอ
เออก็นั่นนะสินี่พ่อฮาดีเอ้ย ผู้ชายดีๆเนี่ยนะมีศาสนาดีๆแบบนี้เนี่ยนะมันหายากนะพูดก็พูดเถอะครึ่งหนึ่งของผู้ชายสมัยเนี่ยโตขึ้นมาก็เป็นสาวหมดแล้ว ไอ้ที่เหลือเนี่ยนะมันก็แบบกะเลกะลาดไม่ได้เรื่องอะไอ้ที่ดีๆเนี่ยนะก็แต่งงานมีเมียกันไปแล้ว โปรไฟล์ดีๆอย่างชากิดหลานฉันเนี่ยถ้าเป็นฉันเนี่ยนะจะรีบคว้าไปเลยอะ
อืมบังฟาริดไอ้ข้อนั้นนะฉันก็รู้ดีแต่ว่าบังเองเนี่ยก็ต้องรู้ข้อของฉันด้วยเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน
อืม
ถ้าหากว่ามีครบห้าล้านทองห้าสิบเนี่ยนะฉันแต่งให้พรุ่งนี้เลยเอาสิ
บัง ขอลดหน่อยสิ
อุ้ยนี่ฉันก็เน็ตๆแล้วนะไม่ได้บอกผ่านเลยนะ
<laughs> เรียกกันขนาดนี้ไม่กลัวชาวบ้านก็จะนินทาว่าขายลูกสาวกินหรอกเหรอ
<laughs> จะไปกลัวทำไมเล่า ไอคนที่มันนินทาเนี่ยนะมันก็ตั้งระดับนี้กับทุกคนนั่นแหละนี่และยิ่งลูกฉันเนี่ยจบตรีธรรมศาสตร์โทจุฬาเชียวนะ
อืม เออ เรื่องราคาเนี่ยผมว่าป่าผมสู้อยู่แล้วครับเพราะผมเนี่ยมาจากครอบครัวที่มีต้นทุนดี ถ้าจะแต่งวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยป๋ากับม้าผมคงจะจัดการให้ได้อยู่แล้วล่ะครับ
ไม่มีปัญหาแล้วจะรออะไรกันล่ะ
ที่ผมสงสัยก็คือ ถ้าผมมาจากครอบครัวที่ปากกัดตีนถีบ ลำพังเงินเดือนเด็กจบใหม่ต้องเก็บกี่สิบปีอะครับถึงจะได้มาฮัดที่ลุงเสนอมาครับ เอาง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งลุงล้มละลายเนี่ย ลูกชายลุงจะเอาเงินที่ไหนไปขอลูกสะใภ้ให้ลุงครับ
ไอ้สาระ อะไร อะไร
ป๋าแย่แล้ว
อะไรอะไรของแกฮะ
น้องเฮาอ่ะ ปีนห้องหนีไปกับวินมอไซค์หน้าปากซอยแล้วป๋า
วินมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ป๋า เอา เอาป๋าไปไหน เอาแล้ว
เห็นท่าไม่ดีแล้วไปหาลูกสาวบ้านไหนดีกว่า
เอาไปไหนอะมาช่วยกันก่อนสิ
สลามอะลัยกุม
และจงให้พวกเจ้าแต่งงานกับผู้ที่เป็นโสดในหมู่พวกเจ้าและกับคนดีๆจากวงบ่าวผู้ชายของพวกเจ้าและบ่าวผู้หญิงของพวกเจ้าหากพวกเขายากจนอัลลอฮ์จะทรงให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นจากความโปรดปรานของพระองค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงไพบูลย์ผู้ทรงรอบรู้ สุเราะห์อันนูรอายะห์ที่สามสิบสอง
โลกสวยด้วยอิสลาม